สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พ่อใหญ่หลอดก็บ่ได้ลงคลิปมื้อสองมื้อพี่น้อง นี่มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ หมากน้ำครับพี่น้อง หมากน้ำหมากฟักนี่นะครับ พ่อใหญ่หลอดปลูกไว้ ออกถี่หลายมันหลกออกครับพี่น้อง ถี่หลายก็แย่งอาหารกัน บ่งามครับ นี่ครับ หลกออกเทื่อนึงเลยพี่น้อง ถ้าใหญ่ขึ้นมาก็มาถี่มาแหน่นคือเก่าครับ นี่นะครับ หลกออก ปลูกถิ่มไว้ยามแล้งนี่ครับ เกี่ยวข้าวออกกับไถหว่านนี่ครับนี่ หว่านแล้วก็ไถกลบไว้ น้ำบ่ได้หดดอกพี่น้อง อาศัยเขากินน้ำหมอกเอาพี่น้องเอ้ย ครับ แย่งอาหารกันพี่น้อง ไอ้หลอดหลกถิ่มครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หลายก็บ่งามพี่น้อง นี่ครับ ซุมนี้ก็ตายไปนำพี่น้อง เต็มหลายเปื่อยนี่ครับ ขันห่างกันยังต้นงาม นี่ครับ นี่ครับ แมงก็บ่ค่อยจ๋อเด้พี่น้อง แมงบ่ค่อยมัก แมงเต่าทองครับ ตัวเหลืองๆ พี่น้อง คันเป็นบักแตงกิ่ง บักแตงไทยเฮานั่น จ๋อเบิ่งบ่ได้ครับ มดแดงก็มาจ๋อมาไต่นี่พี่น้อง มากินน้ำหมอก ยามมื้อเช้าน้ำหมอกน้ำหวานอยู่นำใบครับ นะครับพี่น้อง ปลูกไว้หว่านได้พร้อมกันนะครับ กับบักถั่วซุมอยู่ทางใต้พี่น้อง บักถั่วซุมอยู่ทางใต้กำลังแตกอุ่มครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่หลอดจะไปถ่ายไปอัปเดตให้เบิ่งจักมื้อพี่น้อง นะครับ หลกออกพี่น้อง ถี่หลายก็บ่งามครับ นี่นะครับ ถี่หลายก็บ่งามพี่น้อง ครับ หลกมื้อละเล็กมื้อละน้อยนะครับ ครับพี่น้อง เบิ่งซุมต้นของห่างพี่น้อง ปลูกพร้อมกันงามลื่นกันอยู่เด้พี่น้อง ใบบักใหญ่ครับ พ่อใหญ่หลอดมาหลกออกครับ งวดก่อน ให้มันห่างมันก็งามครับ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แตกอุ่มแล้วครับ นี่ครับ หลกออกกำลังงามแล้วพี่น้อง นี่ครับ ปุ๋ยอิหยังก็บ่ได้ใส่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวยามเป็นหน่วยเป็นออกดอกออกผลมา พ่อใหญ่หลอดสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับผม แค่นี้แหละครับพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายหรอกครับ ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ